สวัสดีครับ กินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้ อ่ากับข้าวครับมื้อนี้ป่นครับป่นปลาดุกนะครับ แล้วก็ ไข่ อ่าสำหรับผักนะครับกินกับป่นมื้อนี้ครับมีส้มผักเสี้ยนนะครับของโปรดนะครับ ของโปรด แล้วก็นี่ครับ หน่อไม้ต้ม ครับไอ้บักแตงนะครับหน่อไม้ต้มแล้วก็บักแตง อ่าผักกาดครับบักเขือนะครับอ่ามื้อนี้ผักครับมีมีแต่เมนูเพื่อสุขภาพ กินแล้วสุขภาพดีครับ กินผักกินปลาร่างกายแข็งแรงครับ อ่ากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อกินข้าวแลงแซ่บๆมื้อนี้ โอ้เดี๋ยวกับข้าวดีดีหลายครับมื้อนี้ อืม ส้มผักเสี้ยนนะครับ ของแซ่บอีสาน ผมเพิ่นมักส้มๆ นะครับน้ำออกสีม่วงๆครับ รายการครับ อืม ครับ ตัวครับตัว เราใส่เราใส่แล้วก็ปัก บ่มีแมลงครับ เป็นอองปองแองแปงอยู่ ใบเพิ่น แสดงว่ามีหนอนครับ แสดงว่าสารพิษบ่ค่อยมี ลาวเข้าไป กินปูกินปลาท้องบืดครับ บ่คือกินเนื้อ หน่อไม้ก็ปลูกไว้หลังบ้านเลยครับนี่ สับมาหน่อหนึ่ง สับมาปุ๊บก็เฮ็ดคลิปช็อต <laughs> เฮ็ดคลิปช็อตแล้วปุ๊บก็เอามาต้ม นี่แหละครับผลพลอยได้จากคลิปช็อตก็ได้หน่อไม้หน่อหนึ่งมาต้มสู่กิน <coughs> ผมสับหน่อไม้หน่อนี้ครับ ผมเฮ็ดคลิปช็อต มีคนติดตามผมอยู่แปดคน ผมก็จะว่าจะสิกินมันบ่กิน ก็ลองกินเบิ่งครับเผื่อมีสิมีผู้ติดตามผมอีก ก็เลยไปกินเข้าไป เพื่อได้ผู้ติดตามหลายๆสำหรับช่องน้อยๆนะครับเนาะกับขอบคุณหลายๆครับเด้อสำหรับผู้ที่มาขอรับชม ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามประมาณแปดร้อยนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับกับผมคิดบ่คันดอกครับ ว่าสิมีคนมาเบิ่งนำเฮ็ดม่วนๆเฮ็ดหมู่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันก็ม่วนดีๆครับ ก็เพลินๆไปครับ แล้วเมื่อแล้วเว้นอยู่ด้วยล่ะ ของแซ่บอีสานครับ ป่นกับส้มผักเข้ากันครับ อืมเดี๋ยวคุยให้เบิ่งอืม ข้าวเข้าไปครับผักเขียวๆนี่ <coughs> ของดีมีประโยชน์ครับ ถ้าผู้ใดอยากกินผักหลายๆนะครับเนาะก็ลองเมนูป่นนะครับเด้อ ป่นก็ผักกับส้มผักเสี้ยน ส้มผักกาด เข้ากันแท้ๆได้ครับ กินหลายไปได้กับบ่อ้วนครับ เพราะมันเป็นผัก มันย่อยง่าย ปลาก็ย่อยง่าย เราจะข้ามหมดนะครับ ก่อนจากไป เขาจะข้ามครับ ครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อผู้ใดที่กำลัง รับชมรับฟังอยู่ขณะนี้นะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม กดเบิ่งช่อง ตะวันเบิกฟ้าเป็นประจำนะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขออนุญาตสวัสดีนะครับเด้อ สวัสดีครับ